มาทำความสะอาดค่ะ คุณหนูลูกพีช เข้ามาเลยค่ะป้าพร
อืมให้ช่วยไหมจ๊ะหืม
เออฮะ เออ คิดไปเองมั้ง
ให้ช่วยดูดไหมจ๊ะ <laughs>
พี่ชอนไปยุ่งอะไรกับป้าเขา
เออก็ก็อยากช่วยอะเออ
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวป้าเขาก็ไม่กล้ามาหรอก ทาโกะลงมานี่
ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวมันก็ลงมาเองนั่นแหละ
เอ๊ะ อะไรอะหมอนเก่าจัง ของคุณแม่เหรอ
เอออย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ เอาไปคืนที่เถอะ
น่าสงสัย โทรถามแม่ดีกว่า แม่คะ หมอนที่อยู่หลังตู้เก่าของคุณแม่เหรอ
อ๋อ ตั้งแต่แม่ซื้อบ้านหลังนั้นก็มีหมอนใบนี้แล้วน่ะ เห็นลุงพรามบอกว่าเป็นหมอนที่เจ้าที่ตรงนี้สถิตอยู่ละมั้ง
อ๋อ ค่ะแม่ <laughs> อ๋อ หมอนของตาแก่เจ้าที่นี่เอง ดีเลย หนูจะเอาไปซักให้
ทำไมหมอนข้าต้องมาซักรวมกับหมอนพวกแกด้วยฟะ
<laughs> ไหนๆก็ซักรวมไปเลยสิ มันเปลืองแฟบนะตาแก่
อย่าเรื่องมากไปเลยนะท่านผีหมอน
เฮ้ย
<laughs> ทีนี้เราก็เป็นแก๊งผีหมอนด้วยกันแล้วสินะลูกพี่
ปล่อยไว้ไอ้บ้านี่
เรียนแจ้งคุณคุณผีหมอนทุกคนนะคะ วันนี้เยลลี่เพื่อนหนูจะมาหา โปรดอย่าปรากฏตัวออกมาเด็ดขาดนะ please
กูว่าจะคอสเป็นตัวนี้อ่ะ ดีปะ
ดี เดี๋ยวกูขอตัวนี้คู่กัน
เดี๋ยวให้ไอ้แม็กมาถ่ายรูปให้ก็ได้
เอ้ย ระวังอย่าออกไปให้เขาเห็นล่ะ
ถ้าเขาไม่เข้ามายุ่งกับหมอนของพวกเราเหรอนะ
อุ๊ย หมอนฟักทอง บ้านกูก็เคยมี กูชอบเอามันหนีบไว้แบบนี้ค่ะ
อึ๊บ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆวะ
ตาฝาดแล้ว
เออ เอาหน้าลงไปอีกนิดนึงโอ้โอ้สวย โอ้มองนิดนึงนะ โอ้นั่นแหละสวยเลย
ทำไมจ้องเขาขนาดนั้นล่ะท่าน
ข้าไม่ชอบมันหมันไส้เป็นการส่วนตัว
ทำไมอ่ะ
มันเคยมานอนที่นี่แล้วก็
อะ ฮะ จริงดิ
เออ ของดีที่แพทริออนเว้ย
เช็ครูปไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บ โอ้ยิงไก่ยิงไก่อ่า
เฮ้ย ไอ้อ้วน ที่ลูกพีชชวนแกมาบ้านก็เพราะแกมีดีแค่ถ่ายรูปเท่านั้นแหละ อย่าได้ใจนักนะอ้าว
โล่ง
สวยอ่ะ
โอ้ยดีใจที่ชอบนะ
เขาไม่มีเซนส์ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ
เฮ้ย
เยลลี่สวยอ่ะ
โอ้ยว่าบาป
โอ้ยเออใกล้ใกล้เอกใกล้เอก
เฮ้ย ถ่ายบ้าอะไรเนี่ย จะดวบกันอยู่แล้ว
เออ สวย เออ
ไปอาบน้ำสักทีสิ เห็นนุ่งผ้าขนหนูอยู่ตั้งนานแล้วนะ
ขี้เกียจอ่ะ มีปัญหาอะไรปะ
อี อ๋อ
นี่เธอ
ฮะ
อย่านั่งบนหมอนสิ เดี๋ยวตูดก็เป็นฝีหรอก
รับไปซะ ตูดนิ่มๆของฉัน
หน่อย
อืม
ใหญ่เด็กดื้อนี่
ขอขอบคุณการ์ตูนสนุกๆจากเพจ Jod8Riew แล้วมาติดตามตอนต่อๆไปจากพวกเรา ShadowShaman Studio ด้วยนะคะ